ตามต่อนะคะทำดูว่าจะได้ผลไหม หุ้น อะไรนะเขาเรียก ชุดแยกหวยหุ้น นะคะ ช่วงเช้าค่ะ ใต้ปกเกาปก แต่พวกนี้ช่วงบ่ายแต่มาเขียนข้างบนไม่เป็นไรนะคะ นะคะที่เห็นเนี่ย ชุดต่อไปคงไม่ไหวแล้วง่วงอุตส่าห์ทำไว้แต่ยังไม่ได้ลงยังไม่นี่อย่างนี้ยังไม่เขียนลงนี้ ทำไว้สมุดเล็กๆ ไม่ไหวแล้วค่ะ แค่นี้ก็ จะพักผ่อนละไปแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ จะส่งต่อไม่ไหวละเหนื่อยจะไปทำต่ออีกที่ว่านั่นน่ะ จะดูนะคะพรุ่งนี้ถ้าไม่มีเวลาก็ทำไม่ได้ค่ะคงไม่ได้หรอก ได้แค่นี้ อุตส่าห์เขียนไว้อยู่นะ เขียนไว้อยู่ แต่ไม่ไหวจริงๆค่ะ ทำก็จะเสร็จ แต่ละชุดเนาะ เอ๊ะทำไว้ไหนก็ลืม งั้นเอาแค่นี้นะคะ ไม่ต้องไปนั่นกะ ทำไมไม่ตกหวยหุ้นค่ะ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ พอชุดรวมอะปังอยู่แล้วล่ะค่ะ ปังอยู่แล้วนะชุดรวมนะ ถ้าตาม3ตัวนะทุกหุ้นนะโอ้ได้แล้ว กำไรด้วยถ้าเราฉลาดนะคะ เอาเป็นว่าประมาณนี้ค่ะดึกละง่วงมาก ขอทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ